สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทรานะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงชะตาลัคนาราศีพฤษภสำหรับเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กัน แบบเจาะลึกทุกมิติเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ของดาว การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ สิ่งของนำโชค เลขนำโชค และวิธีเสริมดวงให้ชีวิตมั่นคงยิ่งขึ้น สำหรับลัคนาราศีพฤษภตามจันทรคติไทย คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน ชาวพฤษภเป็นคนที่มีลักษณะเด่นคือความมั่นคง ความอดทน และความรักในความงาม เหมือนวัวที่ยืนหยัดมั่นคงในทุ่งหญ้าเขียวขจี วันนี้เราจะมาดูกันว่าราศีพฤษภในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีอะไรรออยู่บ้างพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่การเคลื่อนที่ของดาว ซึ่งเป็นหัวใจของโหราศาสตร์เลยนะคะ ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวศุกร์ ดาวประจำราศีพฤษภ จะอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมความมั่นคงและความงาม ทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภรู้สึกถึงพลังแห่งการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งและความเจริญรุ่งเรือง นอกจากนี้ ดาวพฤหัสในราศีมิถุนจะช่วยกระตุ้นโอกาสในด้านการสื่อสารและการขยายความสัมพันธ์ แต่ระวังความดื้อรั้นที่อาจทำให้พลาดโอกาสในบางวันนะคะ เคล็ดลับ วันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ สิงหาคม ดวงจันทร์ในราศีเมษจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างชัดเจน และมองเห็นเป้าหมายระยะยาวค่ะ มาดูเรื่องการเงินกันบ้างค่ะเดือนนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีโอกาสได้เงินจากงานที่ต้องใช้ความมั่นคงและความอดทน เช่นการจัดการโปรเจกต์ระยะยาว การค้าขายที่เน้นคุณภาพ หรือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนมั่นคง เหมือนวัวที่เดินหน้าด้วยความมั่นคงในทุ่งหญ้า แต่ระวังค่าใช้จ่ายจากความรักในความสะดวกสบายหรือสิ่งสวยงามในช่วงกลางเดือน แนะนำให้ตรวจสอบงบประมาณให้ดีโดยเฉพาะช่วงวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ สิงหาคม ซึ่งเหมาะกับการวางแผนการเงินค่ะ เคล็ดลับ เก็บเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับการลงทุนที่ให้ผลระยะยาวนะคะ ในด้านการงาน เดือนนี้เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะได้แสดงความสามารถด้านความมั่นคงและความอดทน คุณอาจได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้การวางรากฐาน เช่นการจัดการทีม การค้าขายที่เน้นความน่าเชื่อถือหรือการพัฒนาโปรเจกต์ที่ให้ผลยั่งยืน เหมือนวัวที่ยืนหยัดมั่นคงในทุ่งหญ้า แต่ระวังความดื้อรั้นที่อาจทำให้เกิดความขัดแย้งในช่วงต้นเดือน แนะนำให้ฟังความเห็นผู้อื่นและทำงานเป็นระบบค่ะ เคล็ดลับ วันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ สิงหาคม เหมาะกับการนำเสนอผลงานหรือเจรจากับหัวหน้าค่ะ สำหรับความรัก คนโสดลัคนาราศีพฤษภมีโอกาสเจอคนที่เข้ากันได้จากสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับความงาม หรือความมั่นคง เช่นงานศิลปะ ร้านอาหาร หรือการพบปะในช่วงปลายเดือน คนที่เข้ามาจะชื่นชมความมั่นคงและรสนิยมของคุณ เหมือนคู่หูที่พร้อมสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนค่ะ ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยความอบอุ่นจากการสร้างรากฐานร่วมกัน แต่ระวังความดื้อรั้นที่อาจทำให้เกิดความตึงเครียดในช่วงต้นเดือนนะคะ เคล็ดลับ วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม เหมาะกับการชวนคนรักไปทำกิจกรรมที่สร้างความผูกพัน เช่นรับประทานอาหารค่ำ หรือตกแต่งบ้านด้วยกันค่ะ ในส่วนของสุขภาพ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภต้องระวังความเครียดจากความรับผิดชอบที่มากเกินไป โดยเฉพาะอาการปวดคอหรือไหล่ แนะนำให้ฝึกผ่อนคลาย เช่นการนวด หรือการเดินในธรรมชาติเพื่อลดความกดดัน สำหรับร่างกายลองออกกำลังกายที่ช่วยสร้างความแข็งแรง เช่นการเดิน หรือโยคะ เพื่อรักษาความสมดุลและเติมพลังให้ตัวเองค่ะ เคล็ดลับ วันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ สิงหาคม เหมาะกับการเริ่มต้นดูแลสุขภาพด้วยวิธีที่มั่นคงและยั่งยืนค่ะ มาถึงสิ่งของนำโชคกันค่ะ เดือนนี้แนะนำให้พกหินหยกหรือเครื่องประดับสีเขียวมรกตเพื่อเสริมความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรือง สีนำโชคคือสีเขียวและสีน้ำตาล ซึ่งจะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นคง เหมือนวัวที่ยืนหยัดในทุ่งหญ้าเขียวขจี เคล็ดลับ สวมเสื้อผ้าสีเขียวในวันที่ต้องจัดการงานสำคัญ หรือเจรจาเพื่อเพิ่มความมั่นใจค่ะ สำหรับการเสริมดวง แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับความมั่นคงหรือความงาม เช่นบริจาคของตกแต่งบ้าน สนับสนุนโครงการที่เกี่ยวกับศิลปะ หรือทำบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับความเจริญรุ่งเรือง เพราะดาวศุกร์สนับสนุนความมั่นคงและความงามค่ะ อีกวิธีคือจุดเทียนสีเขียวในคืนพระจันทร์เต็มดวง วันที่ หก สิงหาคม พร้อมตั้งจิตอธิษฐานเพื่อความสำเร็จและโชคลาภ เคล็ดลับ จัดระเบียบมุมทำงาน หรือวางของตกแต่งสีเขียวในบ้าน เพื่อรับพลังแห่งความมั่นคงค่ะ ในด้านโชคลาภและโอกาสพิเศษ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภจะพบโอกาสจากงานที่ต้องใช้ความมั่นคงและความอดทน เช่นการได้เลื่อนตำแหน่ง การค้าขายที่เน้นคุณภาพ หรือการพัฒนาโปรเจกต์ที่ให้ผลยั่งยืน เหมือนวัวที่สร้างรากฐานมั่นคงในทุ่งหญ้า วันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ สิงหาคม เป็นช่วงที่ดวงโชคลาภโดดเด่น อาจมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน หรือการได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ค่ะ เคล็ดลับ ลองทำสิ่งที่ต้องใช้ความอดทน เช่นการจัดการโปรเจกต์ใหญ่ หรือวางแผนระยะยาวในช่วงนี้เพื่อเสริมโชคค่ะ เลขนำโชคของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนนี้คือ สอง หก และ สิบห้า เลขเหล่านี้จะช่วยเสริมความมั่นคงและโชคลาภค่ะ เคล็ดลับ ใช้เลขเหล่านี้ในชีวิตประจำวัน เช่นเลือกเบอร์มีเลข หก หรือทำนัดในวันที่ลงท้ายด้วยเลข สอง ค่ะ สุดท้าย คำแนะนำประจำราศีสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณต้องใช้ความมั่นคงและความอดทนให้เป็นประโยชน์ อย่าปล่อยให้ความดื้อรั้นมาขัดขวางโอกาส ดาวศุกร์จะช่วยให้คุณสำเร็จถ้าคุณวางรากฐานและลงมือทำอย่างมั่นคงค่ะ มนต์จันทราแนะนำ จงเป็นวัวที่ยืนหยัดมั่นคงในทุ่งหญ้า แต่รู้จักปรับตัวเพื่อรับโอกาสใหม่ๆนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับดวงชะตาลัคนาราศีพฤษภในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หวังว่าทุกคนจะได้แรงบันดาลใจและพลังบวกจากมนต์จันทรานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทรา มีคำถามหรืออยากให้ทำนายอะไรเป็นพิเศษ คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ